เป็นสิ่งที่น่าถกเถียงกันมาอย่างยาวนานว่า ตัวเราตายแล้วเกิดอีก หรือไม่เกิดอีกกันแน่ กับคำว่า ทุกข์และความดับทุกข์คืออะไร แท้ที่จริงแล้วสองเรื่องนี้ก็คือเรื่องเดียวกันแต่พูดคนละมุมมองกัน คำว่าตัวเราตายแล้วเกิดอีกหรือไม่เกิดอีกนั้น เป็นมุมมองในด้านของสมมุติบัญญัติ คือสมมุติว่ามีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เวียนว่ายตายเกิดไปตามเหตุปัจจัย เมื่อยังมีเหตุอยู่จึงยังต้องเกิดอีก เมื่อหมดเหตุปัจจัยแห่งการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็จะไม่เกิดอีก ส่วนคำว่าทุกข์และความดับทุกข์นั้น เป็นมุมมองในด้านของความจริงโดยปรมัตถ์ คือ มีแต่ธรรมะเท่านั้นที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปไปตามเหตุปัจจัย โดยปราศจากสมมุติว่าความเป็นตัวเราตัวเขา สภาพธรรมะที่ยังถูกเหตุปัจจัยปรุงแต่งอยู่นี้ จึงเรียกสั้นๆว่าทุกข์นั่นเอง ทุกข์หมายถึงทนได้ยาก ทนลำบาก ไม่สามารถดำรงอยู่ในสภาพเดิมๆของตนเองได้ ถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยอยู่เสมอ เรื่องของสมมติและปรมัตถ์นั้น เราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากอนุราธสูตร ในพระสูตรนี้เป็นเรื่องของพระอนุราธะ ซึ่งอยู่ในกุฏิป่าห่างไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาคเจ้ามากนัก อยู่ต่อมามีอัญญเดียรถีย์ปริพาชกจำนวนมาก เข้ามาหาท่านพระอนุราธะแล้ว กล่าวข้อความว่า พระตถาคตเป็นอุดมบุรุษ เป็นบรมบุรุษ บรรลุธรรมที่ควรบรรลุอย่างยอดเยี่ยมแล้ว ย่อมบัญญัติซึ่งฐานะสี่ประการนี้ คือ หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก ตถาคตไม่เกิดอีก ตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก ตถาคตจะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ หรือจะว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่หรือ พระอนุราธะเมื่อได้ฟังคำถามนั้นแล้ว จึงกล่าวต่อไปว่า พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่บัญญัติเว้นจากฐานะทั้งสี่ประการดังที่ได้กล่าวมา อัญญเดียรถีย์เหล่านั้นได้ฟังคำของพระอนุราธะแล้ว จึงกล่าวตำหนิพระอนุราธะว่า ภิกษุนี้คงจะเป็นพระบวชใหม่ได้ไม่นาน เป็นผู้ที่ไม่ฉลาด พระอนุราธะท่านจึงได้ไปทูลถามปัญหากับพระพุทธเจ้า โดยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระพุทธเจ้าฟังแล้วสอบถามพระพุทธเจ้าว่าเมื่อถูกถามลักษณะอย่างนี้จะต้องกล่าวตอบอย่างไรจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่กล่าวตู่คำของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยถ้อยคำเท็จ พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนพระอนุราธะโดยการตั้งคำถามว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะพิจารณาว่า นั่นเป็นเรา นั่นเป็นของของเรา นั่นเป็นอัตตาตัวตนของเรา ไม่ควรเลยพระเจ้าข้า พระอนุราธะเมื่อตอบคำถามของพระพุทธเจ้าได้แล้ว พระพุทธเจ้าจึงตรัสสรุปว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้น ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นอดีตปัจจุบันอนาคต ทั้งที่มีเป็นภายในภายนอกหยาบหรือละเอียด เลวหรือประณีต อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ก็ตาม ทั้งหมดทั้งปวงนั้นไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรา อริยสาวกผู้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือเบื่อหน่ายในขันธ์ห้านั่นเอง เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีกต่อไป หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้สอบถามความเข้าใจกับพระอนุราธะว่า เธอพิจารณาเห็นว่าขันธ์ห้านี้เป็นตถาคตหรือ เห็นว่าตถาคตนี้มีอยู่ในขันธ์ห้าหรือ เห็นว่าตถาคตนี้มีอยู่นอกขันธ์ห้าหรือ เห็นว่าตถาคตนี้ไม่มีขันธ์ห้าหรือ พระอนุราธะตอบได้ทั้งหมดว่าไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงได้สรุปว่า แท้ที่จริงนั้นเธอจะค้นหาตถาคตในขันธ์ห้าในปัจจุบันนี้ไม่ได้เลย ควรแล้วหรือที่เธอจะตอบคำถามไปว่า พระตถาคตเมื่อจะบัญญัติก็จะทรงบัญญัติเว้นจากฐานะทั้งสี่ประการคือ หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก ตถาคตไม่เกิดอีก ตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก ตถาคตจะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ ไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ พระอนุราธะจึงตอบได้ทันทีว่า ข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงได้สรุปข้อความในพระสูตรทั้งหมดด้วยการกล่าวว่า ดีละ ดีละ อนุราธะ ทั้งในกาลก่อนและในบัดนี้ เราย่อมบัญญัติทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้น ข้อความในพระสูตรทั้งหมดจึงทำให้เราเข้าใจว่า คำว่าตถาคตซึ่งเป็นตัวแทนของตัวเราตัวเขานั้น แท้ที่จริงเป็นเพียงสภาวะสมมุติเท่านั้น ไม่สามารถที่จะบัญญัติได้ว่าตายแล้วเกิดอีกหรือไม่เกิดอีก หรือมีอยู่ในขันธ์ห้าหรือมีอยู่นอกขันธ์ห้าหรือไม่มีขันธ์ห้าเลย แท้ที่จริงแล้วสภาพธรรมโดยปรมัตถ์นั้นมีเพียงทุกข์และความดับทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ส่วนคำว่าตถาคตหรือตัวเราตัวเขานั้นเป็นเพียงภาษาสื่อสารเพื่อใช้ในการพูดคุยเท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านทราบว่าอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้นยังมีความเห็นผิดและความสงสัยอยู่ จึงได้เข้ามาตั้งคำถามกับพระอนุราธะว่าพระตถาคตตายแล้วเกิดอีกหรือไม่เกิดอีก ความจริงของชีวิตในเรื่องของสมมุติและปรมัตถ์นั้น จึงเป็นสิ่งที่จริงทั้งคู่ต่างกันแค่มุมมองหรือความเห็นความเข้าใจของคนเราเท่านั้น ถ้าเกิดเรามีความยึดมั่นถือมั่นหรือความเห็นผิดว่าตัวเราหรือตัวเขาหรือตนนี้เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ยั่งยืนหรือเป็นสิ่งที่ขาดสูญเลย เราอาจจะเกิดความคิดว่าตัวตนของเรานี้เวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆ หรือตัวตนของเรานี้เกิดมาแล้วก็ขาดสูญเลย แต่แท้ที่จริงแล้วนั้นสภาพธรรมโดยปรมัตถ์มีเพียงความทุกข์ คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเท่านั้น นอกจากความทุกข์นี้ไม่มีอะไรเกิดและไม่มีอะไรดับ คำกล่าวที่ว่าเราทำความดี เราทำความไม่ดี เรามีความรู้อย่างนี้ เรามีความเข้าใจอย่างนี้ เราครอบครองทรัพย์สมบัติสิ่งต่างๆอย่างนี้อย่างนี้ แท้ที่จริงแล้วนั้น ความดี ความไม่ดี ความรู้ ความเข้าใจ ความเข้าถึง หรือทรัพย์สมบัติต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง แต่ไม่ใช่เป็นของของใคร ทั้งหมดทั้งมวลล้วนเป็นธรรมะ เป็นของธรรมชาติ จึงไม่ควรที่เราจะเข้าไปยึดมั่นโดยความเห็นผิดว่า สิ่งเหล่านี้เป็นตัวเรา เป็นของเรา เป็นอัตตาตัวตนที่เที่ยงแท้ยั่งยืนของเรา ความเข้าใจธรรมะในลักษณะนี้จะทำให้ชีวิตของคนเรามีความทุกข์น้อยลง และดำเนินไปตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อถึงที่สุดของความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนั่นเอง